สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของคุณบุญเกื้อปุสสเทโว ซึ่งได้เขียนข้อความเอาไว้บน Facebook ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 เมษายน 2564 นะครับ คุณบุญเกื้อเขียนเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าด้านหนึ่งนั้นนายปิยบุตรและแกนนำคณะก้าวหน้าได้ท่องคาถาเป่ากระหม่อมสาวกสามกีบเพื่อให้เกิดอุปทานหมู่หลงคิดกันไปว่าควรยกเลิกมาตรา 112 เพราะเป็นกฎหมายที่ไม่มีความเป็นอารยะโดยท่องเป็นคาถาว่าไม่ควรจะมีใครต้องติดคุกเพียงเพราะการพูดหรือหมิ่นประมาทใครทั้งสิ้น จนพวกสามกีบที่มีความเลื่อมใสเกิดความเชื่อตรงกันว่าแม้แต่หมิ่นประมาทในหลวงก็ควรจะเสียเงินค่าปรับน้อยๆและไม่ควรที่จะได้รับโทษจำคุกด้วย แต่อีกด้านหนึ่งนายธนาธรและช่อพรรณิกาแกนนำคณะก้าวหน้ากลับเป็นโจทยื่นฟ้องนายบุญเกื้อและอีกหลายๆคนเป็นจำเลยคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายหลายล้านและให้ศาลลงโทษจำคุกด้วย พวกสามกีบถูกอาจารย์ป๊อกเป่าหัวไว้จนงงสับสนในความย้อนแย้งมีหน้าที่หลับตาพูดท่องตามๆกันไป เมื่อสามกีบหมิ่นประมาทในหลวงให้พูดท่องไว้ว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา เมื่อมีใครหมิ่นประมาทธนาธรก็ให้พูดท่องไว้ว่าเอามันไปขังเอามันไปขัง แล้วก็คุณบุญเกื้อนั้นก็ลงหมายเหตุเนี่ยครับว่าคดีที่นายธนาธรฟ้องอาญาผมเมื่อถึงวันที่ศาลรับฟ้องผมอาจจะไม่ยื่นขอประกันตัวโปรดติดตามตอนต่อไป แล้วก็ลงชื่อบุญเกื้อปุสสเทโว 15 เมษายน 2564 นะครับซึ่ง มีการใส่ภาพไปด้วยเนี่ยนะว่าวันหนึ่งที่คุณบุญเกื้อเนี่ยไปที่ อาคารไทยซัมมิตเนี่ยนะฮะ ซึ่งวันนั้นก็น่าจะเป็นวันที่ทางด้านคุณบุญเกื้อนั้นเอารายละเอียดของศาลเนี่ยนะครับไปยื่นให้กับบรรดาคณะก้าวหน้า ไม่ว่าคุณปิยบุตรคุณธนาธรหรือว่าคุณช่อแต่ปรากฏว่า ทั้ง3คนนั้น ไม่ได้อยู่ที่ทำการของคณะก้าวหน้าแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่คุณบุญเกื้อนั้นเนี่ยได้เขียนเอาไว้ช่วงเช้ามืดนะครับของวันที่ 15 เมษายน ดังนั้นเวลานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับจากก่อนหน้านี้ คุณบุญเกื้อปุสสเทโว กับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้น ได้ตกเป็นจำเลยกรณีที่มาดำเนินการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของเมเดเมเดนะครับ แต่ว่า ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นก็ไปเอาโพสต์เก่าๆของคุณบุญเกื้อไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบุญเกื้อแล้วก็เรียกค่าเสียหายในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา หลังสงกรานต์เนี่ยนะครับเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์คุณบุญเกื้อกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้นก็จะดำเนินการในการที่จะไป ยื่นเนี่ยครับดำเนินคดี กับทางด้าน คุณช่อคุณปิยบุตรแล้วก็นายธนาธร ในกรณีของ เมเดเมเดช่อโกงประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้คุณบุญเกื้อก็บอก ไปถึงทั้ง3คนแล้วว่าพักผ่อนสงกรานต์ให้สนุกนะครับแล้วกลับมารับหมายศาลหลังสงกรานต์ก็แล้วกันติดตามกันต่อนะครับเรื่องราวระหว่างทางด้านคุณบุญเกื้อกับคณะก้าวหน้าจะเป็นอย่างไร นี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน เช้าวันที่ 15 เมษายน 2564 ครับ